ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวเพียงแค่สร้างความรู้ตัวเพียงแค่ทำความเข้าใจ พวกท่านพากันทำแล้วหรือยังทั้งที่ใจก็ ปรารถนาอยากจะรู้ธรรมอยากจะ ได้บุญความอยากนั่นแหละเป็น ความเกิดที่เกิดจากใจ เรามาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่ซึ่งเรียกว่าสติ ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อม ลึกลงไป เราก็รู้ว่าอันนี้ส่วนปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาอันนี้ส่วนใจลึกลงไปอีกใจคลายออกจากความคิดอีกซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ความรู้ตัวของเราต่อเนื่องเราถึงจะเห็น ถ้าเห็นได้เมื่อไหร่เราก็ตามทำความเข้าใจเราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ คำว่าอัตตา กับอนัตตาสมมุติวิมุตติเห็นการก่อตัวเห็นการเกิดของใจ เขาส่งไปภายนอกอย่างไร นี่เขาหลงมานานนะเขาหลงมานาน ถ้าเราแยกไม่ได้เราก็ว่าเราไม่หลงถ้าเราไม่เจริญสติให้ต่อเนื่องเราก็ว่ามีสติปัญญาอยู่ มีกันทุกคนแต่เป็นสติปัญญาของสมมุติของโลกียะ ของโลกอยู่ในระดับสมมุติอาจจะถูกผิดอยู่ในระดับของสมมุติแต่เราต้องคลายใจของเราออกให้รับรู้ ปัญญาทำหน้าที่แทนทุกเรื่อง เป็นเรื่องของทุกคน การฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งนอนหลับจนกระทั่งหมดลมหายใจ ว่าเราจะดำเนินอย่างไรเราอยู่สมกับสมมุติเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติภาษาโลกภาษาธรรมเป็นอย่างไร แสวงหาแต่ธรรมแต่ไม่รู้เรื่อง เจริญสติไม่รู้จักว่าลักษณะของสติเป็นอย่างไรจะเอาอะไรไปใช้ จะเอาอะไรไปละไปดับไปประหัตประหารกิเลสทั้งที่เราก็อยู่กับกองกิเลสกายของเรานี่แหละกองกิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียด ทุกคนก็มีกันหมด ทีนี้เราก็มาพยายามศึกษาอบรมคลายใจของเราออกให้รับรู้อยู่กับกองกิเลสนั่นแหละแต่ไม่หลงไม่ยึด สร้างประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุด ประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าเอาประโยชน์ปัจจุบันให้ดี เห็นอยู่ปัจจุบันให้ดี ส่วนนามส่วนรูป ความขยันหมั่นเพียรความเสียสละความอดทนการฝักใฝ่การสนใจสารพัดอย่าง มันพร่ำสอนใจตัวเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุขวันนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาใจของเราพลั้งเผลอให้กิเลสสักกี่ครั้ง ใจของเราเกิดกิเลสส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่อง เหตุจากภายนอกทำให้ใจเกิดสักกี่ครั้งอาการของความคิดก่อตัวอย่างไร เราละได้หรือไม่เราดับได้หรือไม่เราละได้ตั้งแต่ต้นเหตุดับได้ตั้งแต่ต้นเหตุตั้งแต่การก่อตัวกลางเหตุปลายเหตุออกมาทางกายทางวาจา เราชนะ หรือเราแพ้เราพยายามมันสำรวจมันตรวจตาสตินี่แหละเป็นอาจารย์คอย สอบอารมณ์คอยสอนใจ มันพร่ำสอนตัวเราตลอดเวลาจากน้อยไปหามากๆส่วนมากก็มีตั้งแต่วิ่งไปหาครูบาอาจารย์ภายนอกที่โน่นบ้างที่นี่บ้างไม่สร้างอาจารย์อยู่ในกายของเรา ความขยันหมั่นเพียร ความเสียสละความอดทนเขาเรียกว่าตบะบารมีรู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจงานส่วนตัวงานส่วนรวมประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลไม่มีความเห็นแก่ตัวไม่มีความเกียจคร้านหนักเอาเบาสู้ หนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้ แบกกายกายก็หนักหนักตัวเราก็ไปหนักคนอื่นหนักสถานที่ โยนความรับผิดชอบไปที่โน่นบ้างไปที่นี่บ้างไม่พยายามแก้ไขปัญหา แก้ให้มันจบจบทั้งภายนอกจบทั้งภายในอยู่กับสมมติเคารพสมมติไม่ยึดติดสมมติ ก็มีความสุขเท่านั้นเองก็พยายามนะเป็นเรื่องของเราทุกคนไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง ทั้งสมมติภายนอกท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในขันธ์ห้ารอบรู้ในกองสังขาร แล้วก็รอบรู้ในโลกธรรมการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมหลงกันทุกคนนั่นแหละ ถ้าไม่หลงไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรอกหลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ ในภพของมนุษย์มีกายเนื้อเข้ามาปิดกั้นเอาไว้มีขันธ์ห้ามาปิดกั้นเอาไว้เราต้องอาศัยปัญญาของผู้รู้อาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ เจริญตาม ปัญญาของท่านจนปรากฏขึ้นที่ใจเห็นที่ใจแยกแยะได้ที่ใจ ทำความเข้าใจ เราก็มีความสุขไม่ว่าพระวายมบชี วันเดือนผ่านไปเร็วไว เราทำประโยชน์อะไรบ้างเราก็ต้องพยายามพิจารณาตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าจนมืดจนกระทั่งนอนหลับ เราพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนอะไรควรทำอะไรควร ละอะไรควรเจริญถ้าเราไม่รู้จักแก้ไขตัวเราแล้วมันก็ยาก หนักตัวเองแล้วก็หนักคนอื่นโยนไปที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ก็เลยไม่ถึงจุดหมายปลายทางสักที เอาละวันนี้ก็เจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะทำความเข้าใจกันเอานะ